ไม่มีคนห้อยจริงหรอกเนาะอันนี้เนาะอะไร เอ๊สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bryan Tan Entertainment นะคะ วันนี้เป็นแบบ Exclusive มาก เพราะว่า
ใช่
เราได้มานะคะ The Conjuring Universe Tour บอกเลยว่าเขาแบบอยู่ยาวๆเลย ที่ไอคอนสยามนะชั้น
เออ อ่า
6 นะเธอเธอ่
ใช
อ่ะน่ากลัวมะนายะจะกลัวไหมเนี่ย
น่ากลัวมากค่ะ
ระหว่างพี่
ยังไม่เจอผีเลยน่ากลัวมากค่ะได้ไง
ระหว่างพี่มาเดี่ยวระหว่างพี่มาเดี่ยวกับข้างในจะกลัวอะไร
เออกลัวอะไรมากกว่ากันเนี่ยเอา
พี่มะเดี่ยวค่ะ
เอา
เอา
เอาละ เดี๋ยวเธอเจอของจริงนะน่ากลัวห้ามกรีดนะ โอเค
เออ
งานนะคะมีถึงตั้งแต่วันนี้เลยที่เราเอ่อ on air แล้วก็จนถึงวันที่ 5 มกราเลย
ห้ามกราปีหน้าคือจัดแบบจัดยาวมากอ่ะ
ยาวคือมันโลด
เออแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะ ลิขสิทธิ์แท้มาจัดนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่คนไทยทำเองแต่เป็นตัว Universal เนี่ยมาทำเองถึงที่นี่เลย
ใช
อื่ มอุ้ยเริ่มกลัวละ
ฮะ
กลัวอะไร
เริ่มกลัว The Conjuring ละ
เอ
โห
อ feel มันมาแล้วเหรอ
อันนี้อันนี้อรไทยไหม
ไอไอเอาเราไทยตื้อล่า
โอ้เขาได้เป็นพิธีกรหลักเลยเหรอเนี่ยวันเนี้ย
พิธีกรหลักวันนี้นะว่า
ใช่พิธีกรหลัก วันนี้แบงค์ใจยังต้องยืนข้างอ่ะ
มันแต่ต้องยืนข้างนะ
งงมาก
คือคืองง
เพราะ
คุณผู้ชม
แล้ว
เพราะว่ามันเหมาะกับงานผีไง
อ่า
อ๋อ มันบอกแบบมันเป็น
อ่ะ งานสวยจะเป็นไบร์ทกับไบอันเนยะแต่งานผีต้องมาเดี่ยวเท่านั้น
อ่า อ๋องานผีมาเดี๋ยวเราต้องเป็นหลักอ่าโอเค
ถูกต้องอ่ะ เราไปดูกันดีกว่าปะว่าวันนี้เป็นยังไงนะ
ไป
ไปเลยจ้า
เขาบอกว่าถ้าไม่ไหวคือยังไงนะ
ทำอย่างนี้แล้วแบบทำอย่างนี้แล้วอีไบร์ทคือมันเพิ่งมาเซอร์ไพรส์ว่านิทรรศการนี้เข้าไป 40 นาทีเออบ้านผีสิงแบบไหน
สี่สิบ
แบบไหน
นี่ไม่บอกไปไอ้ตันด้วยนะ เพราะถ้าบอกไอ้ตันจะไม่มาเลย
ไม่แล้วเป็นไงคือสภาพคือเพิ่งตื่นนอนเป็นแบบ เป็นแบบง่วงแบบไม่ไหวแล้วอะ
โอ้แล้วถามก่อนว่าเรากลับตัวไม่ได้แล้ว
กลับไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าจะกลับทำอย่างนี้นะเขาบอกสัญลักษณ์ห้าม
ก็อย่างนี้ แต่ แต่เราห้ามทำเพราะว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูนี้ต้องอยู่จนจบนะโดยเฉพาะดาราหลัก
อืมอืม สี่สิบนาทีเลยนะ
สี่สิบนาทีเลยนะครับ
มันวาวอุ้ยอยากอุ้ย
โอ้ยเขากรีดกันแล้วว่า
เสียงจากด้านในคือแบบ
ก็
คือน่ากลัวเกินเนาะโอ้ย
ในในแง่ยังไงบ้างรูปไหนไหนเร็ว ว่าไง
ว่าไง ในกลัวจริงนะกลัว
ไอ้นี่กลัวจริงใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ไม่แต่อันนี้เราพา
Paranormal friends, and welcome to the Conjuring Universe Tour. I'm Sean, your resident paranormal expert.
ได้
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวนำมาเดี๋ยวนำ
มาเดี๋ยวน้ำไปเร็ว
ไม่ไหว
ไม่ไม่มันเป็นเพราะไม่ไม่อยู่ตรงมะเดี่ยวไง
เออ
เออ มันไม่ได้หรอกถ้าเอาไม่เดี่ยวตรงหลังอะ
ไป
ไป
ไปเร็ว ไปสิเออจับมือจับมือจับมือเนี่ยจับมือน้อง
ว้ายอุ้ยสวยงามนะ
สวยเลย
กลัวจริงค่ะ ไม่เล่นกูไม่ค่อยชอบชอบอะไร feel นี้ว้ายใครน่ะอ๋อทีมงานอ๋อที
อุ้ยน่ากลัวฉากเนี้ย
ไม่ไม่อันนี้ไม่เล่นนะ
เอาพี่อันพี่อันพี่อันนำได้ไหม
นี่
ไหวพี่อันมาเร็วเลยอันนี้ก็ชัดเกิน
เมื่อกี้ไม่ได้จริงไป เมื่อกี้ไม่ได้เลย
นี่ย่ามานี่เร็ว
แล้วทำไมเขาต้องมาแห้ใส่ตรงเรา
มามาเร็ว
เนี่ย
อันนี้มันไม่ที่นะ
ห้ามจับห้าม
ฉันเดินแล้วหัวโดน
ไปไหนเนี่ย
อันนี้ต้องยังไงต่อ ทางขวาทางขวา
อันนี้ก็จับไปด้วย
พี่อันทางขวาเร็วพี่อันเดี๋ยวมามาเราเราเราจับมืออุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไรอุ้ยอุ้ยแอนนาเบลแอนนาเบลพี่อันแอนนาเบลแอนนาเบล
อุ้ยแอนนาเบลมา
อ๋อ
แอนนาเบลมันมาแล้ว
โอ้ยมันเริ่มโผล่มาหมดละ
ติวติวติว
อ๋อ
อุ้ยนานาแอนนาเบลอุ้ย
อุ้ยแอนนาว้ายอุ้ยแอนนาเบลหาย
ไหนยังอยู่เลย
เอายังอยู่
ยัง
เออใช่
เอาวันหัวเราะ
มันหัวเราะมันหัวเราะมันหัวเราะเรา
โอ้ย
ไหน จะไปยัง
ไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ยอะไร
Miss you too พี่พี่อันมัน miss
เฮ้ย คนไอ้เหี้ย
อ๋อตัวเอง เห็นหน้าตัวเองค่ะน่ะ ตกใจหน้าตัวเองเลิศ
ตกใจ เอาพี่อันมาพี่อันมาพี่อัน
อะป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 ะ
เอาน้องไปด้วย
น้องมานี่
เอามาแล้วโอ้โหอะอยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
มามามา
เอ้ย
อะไร
แหมทำไมไม่กลัวตัวเองก็กลัวเหอะ
กลัวเลย
คือทำไมซ่าไม่ตากให้มันดีๆ คือชอบตากผ้ามาก
อ่ะเป็นแบรนด์โฮ
อ่าเป็นแบบนี้เถอะอุ้ย
เออห้องนี้สูงว้ายอุ้ยอย่าอย่า
ว้ายพี่พี่อัน
ว้าย
มันน่ากลัวมาก
มัน
มัน
มันเละมาก
น่าเลยอะโอ้เราไปห้อง
เอาส่งมานะครับอ๋อพี่อันเอาเอาหน้าเข้ามาเร็ว
เอา
เอากันซีนเลยปิดทีวี อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวมาก
Bryan Tan ยังไม่รอดอะ
feel เลยอะ
มาเดี๋ยวมาดิ มาดูเร็ว
ไหน
เอาลองดูซิเอาหน้าเป็นหน้าหล่อน
ว้าย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันเหมือนมาก
เอาถ่าย story หน่อยเอาถ่าย story หน่อย
เอาใหม่เหรอ
มาเร็ว
อ่ะ
มาเร็ว
เนยะเหมือนมากลูก
พี่อันเข้ามาพี่อันเข้ามาเร็ว
เร็ว
หนึ่งสองสามอุ้ยเอ้า
เอา
มันได้แค่คนเดียวเปล่า
มันได้หลายคนเมื่อกี้มันสองสามคนอยู่นะ พี่อันยืนหน้าเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ห้ามจับเชือกเขาบอกห้ามจับเชือก
ห้ามจับเชือก ตัวเปียกไปหมดละกู อุ้ยอันนี้เป็นบ้าน
บ้านแฟนตังมาก
ว้ายบ้านแม่ตังอ๋อตรงนี้เป็นบ้านนะ
บ้าน อุ้ยห้องผ้าม่าน ใครจะเข้าเข้านะ ห้องผ้าม่าน
อ่ะไป ประมาณน้องพบเขาบอกห้ามจับผ้าม่าน
ห้ามจับแล้วไม่โดน
มันเหมือนเห็นอะไรอยู่นะ
มันมีรูอะไรอะอะไร
มันมีมือ
อุ้ยมันมีน่ากลัวมากอันนี้ อุ้ยแกอุ้ย
อะไรอ่ะ
กลัวอุ้ยเออไงไปอยู่ตรงนั้น คือบอกเลยว่าภาพรวมเนี่ยทำเหมือนหนังเลยในจักรวาลของ The Conjuring นะ คือแต่ที่ชอบสุดคือห้องสุดท้ายบอกเลยเป็นห้องที่เด็ดมาก ที่เหมือนแบบเหมือนในหนังเลยอะ
อืม
เธอแล้วมันแบบเขาเรียกว่ากระชากจิตมาก คนจิตอ่อนนะดูมาไม่ได้นะ
อ่าใช่
แต่ถ้าอยากท้าทายความกลัวตัวเองก็ต้องมา แต่ว่ามัน
เออมัน
มันน่ากลัวมาก
อ่าแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่ชอบคือการตกแต่งนะเขา
การตกแต่ง
ใช
ใส่ใจทุก detail
่
ใช
อันนี้คือให้ให้
่
art art
อาร์ต
ให้ art เลยคือแบบ
decor
ได้เลย
ถือว่าทำถึง
ใช่คือ และนี่ก็คือสิ่งที่ฉันฉันกลัวที่สุดในรอบปีนะ คือฉันออกมาฉันสติแตกเลยนะ
หรอ คือมันมันทำถึงหรอ
คือมันแบบ มัน Conjuring มากอ่ะ
โอ้ ย
มันแบบ มันวิ่งเลยอ่ะ มัน
อ๋อ
ว้ายมันเป็นยังไงบ้างลูก มันมีแต่ว่ามีคนทิ้งน้องนะ
เออใครทิ้งใครทิ้งหนูบ้างหนู
อ่ามันมีช็อต
ใครทิ้งหนู
หนูบอกมาเลย
ใครที่หนูบ้าง
ทุกคนเลยค่ะ
เอา
เอา
ปล่อยน้องเอายืนอยู่คนเดียว ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ทุกคนต้องวิ่งนะ
เออมันสิทธิความเท่าเทียม
โอ้เธอ แต่เอาจริง ๆ นะฉันอยากจะชวนชวนเชิญชวนทุกคนมานะ เพราะว่าในสถานที่แห่งนี้นะ
เออ
เป็นบ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุดในประเทศไทยละ
อ่า
ใช่ไม่คือแต่ละห้องอ่ะมันตกแต่งเลิศ คือมันใส่ใจรายละเอียด ถ้าใครที่ดูหนังอาจจะรู้เลยว่าเขาหยิบทุก
ใช่
detail ในหนังมาหมด
บอกเลยว่าเป็นระดับโลก
เออ ใช่ มันระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยนะเออ
อืม
เพราะฉะนั้นอยากอยากเชิญชวนทุกคนมาถึงวันที่ 5 เนาะ
ห้ามกราปีหน้านะคะ
มกราปีหน้าเลย
คือจัดยาวๆแบบจัดเต็มให้คนไทยได้สนุกสนานเลยอ่ะ เออ
ใช่ งั้นก็วันนี้เดี๋ยวเราลาเป็นไปก่อนกับ Bryan Tan Entertainment ในช่วงผี The Conjuring นี้นะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากให้เราไปรีวิวแบบว่าบ้านผีสิงสวนสนุกสวนน้ำอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ
คือบอกเราได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะ Bryan Entertainment คือเราเจาะกลุ่มลูกค้าทุกรูปแบบ
อ่า
เราสามารถไปได้
ไปได้หมด
นะคะไปได้หมดเลยเนี่ยเรารีวิวบ้านผีสิงมาสองครั้งแล้วเนาะพี่แบอันเนาะ
ไปได้หมด
อ่าใช่
เออ
อ่ะ
ครับ
นี่คือครั้งที่สองนะคะคือใครที่สนใจจะให้เราไปรีวิวอีกเนี่ย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0653500289 ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้เอาอย่างนี้ก็ติดต่อได้เลยนะคะที่
เออ ตรงนี้เลยค่ะนะคะ ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ที่บริษัทของเราเราพร้อมไปรับรีวิวทั่วประเทศไทยไหมคะ
ใช่ครับ
ทั่วประเทศไทยค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
งั้นวันนี้ล่ำลากันไปก่อน บาย